เตรียมตัวออกเดินทางได้สามสองหนึ่งเฮ้ยเห็นอะไรวับแวบอะไรแดงๆวับแวบเฮ้ยนั่นมันลูฟี่
อาจื๋ยเฮ้ยแครอทจังนี่นะ
เฮ้ยเขาไม่ใช่แครอทจัง
อ้าวแล้วเป็นใครมีหูกระต่ายด้วย
ไม่เห็นเหรอชุดเขาเป็นอุตะนะ
อุตะหูกระต่ายเอ๊ะอะไรข้างๆอ่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนายดูอ้วนขึ้นนะลูฟี่เฮ้
เฮ้ย
อจะจะจะ
ระระระวังนะ
หมูป่ายักษ์
โอ้โหหมาแล้วตัวเบลเลอร์มันมาหมาแล้ว
อ่า วิ่งมาแล้วเฮ้ยโชคดีนะเนี่ยว่าเรามีดาบของโซโรอ่ะ
อ้ำตาหนีแล้ว
เฮ้ยหนีไม่ได้วันประจันบานแล้วเฮ้ยนี่เราจะรอดชีวิตกันหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเน้นใช้ชีวิตนะไม่เน้นรอดชีวิต <laughs> เอาไปกันละมันกัดแรงเหลือเกิน
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ขนาดดาบของโซโลยังฟันนั้นไม่เข้าเลย
โอ้ยหนีกันเถอะฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าหมูป่าเอ้ยเดี๋ยวก็เอามาทำผัดเผ็ดซะเลยเนี่ย
ใช่ฝากไว้ก่อนเถอะวันหลังจะมาทำผัดเผ็ดหมูป่านะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นลูกพี่โลกเท่อย่าเพิ่งโกรธนะตอนนี้ต้องหาข้าวกินกันรู้สึกหิวเหลือเกินทำไมเราถึงได้มีหูกระต่ายโผกมาเนี่ยดูดิเฮ้ยแต่เราก็วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะนี่ไงดาบโซโลเขาบอกว่าดาบโซโลเนี่ยเอาไปคาบที่ปากได้นะแต่ว่านอกจากมีอาหารแล้วเนี่ยเรายังจะต้องมีไม้กันด้วยนะเพราะว่าไม้เนี่ยจำเป็นมากเลยแล้วก็อาหารก็จำเป็นมากๆเลยแหละ
ตอกแป๊บตอกแป๊บ
หาตอกแป๊บนึงต้องทำขวานด้วยเดี๋ยวเราทำ pickaxe ไม้กันก่อนละกันตอนนี้เราต้องไปตอกหินกันก่อนนะตอนนี้เราสองคนเนี่ยยังเป็นโจรสลัดที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยเรายังเป็นโจรสลัดกระจอกอยู่ยังไม่มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนะจนกว่าเราจะได้กินผลไม้พลังปีศาจยังไงล่ะและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้อง up status เราก็เพิ่ม skill ของตัวเราเองด้วยนะแล้วเราถึงจะกลายเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่
แล้วพี่เคนก็จะมาปล้นอ้อม
อะเดี๋ยวเอ้ยไอ้เจ้าโจรสลัดหมวกฟางนายคิดเหรอว่านายจะมาปล้นเราง่ายๆอ่ะไม่มีทางซะหรอก
อันนี้เอาไปเอาไปให้ปล้นกัน
<laughs> อันนี้จะต้องแบบบังคับขู่เข็นเอาของอะนะเดี๋ยวเราก็แตกย่อยไม้กันก่อนละกันเนาะตอนนี้เราก็น่าจะทำอุปกรณ์หินกันได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะทำ pickaxe หินแล้วก็ขวานหินไว้ก่อนที่สำคัญเราต้องมีดาบหินนะเพราะว่าแถวๆเนี้ยมันมีทหารเรือด้วยนะสิทหารเรือมันเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย
แต่ที่สำคัญนะพวกเราต้องมีขวานด้วยเพราะพี่เคนใส่มอสตัดต้นไม้ลงไปด้วยเราจะได้ตัดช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 ดทั้งต้นเลย
ระวังนะพวกทหารเรือมันจะมาตามจับเรานะพี่เคน
เฮ้ยมาเลยมาเลยรอปล้นเลย
เจ้าโลกกระจอกเนี่ยมันเยอะมากเลยวันนี้เราใส่มอสตัดต้นไม้ลงไปด้วยมันจะได้ตัดต้นไม้ได้เร็วๆนะประหยัดเวลาไปได้เยอะเนาะประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะแยะเลยล่ะอุ้ยนี่ไงเจอหมู่บ้านแล้วไปรูทของกันดีกว่าพี่เคนเผื่อว่าจะได้ของดีๆนะต้องมีของกินดีๆให้เราแน่ๆเลยล่ะให้ไปดูข้างบนก่อนดิอุ้ยนี่ไงชาวบ้าน
เฮ้ย
สวัสดีคุณชาวบ้าน
อ้อมแย่แล้ว มันมีทหารเรืออยู่ข้างล่างด้วยเห็นว่า
ทหารเรือเหรออย่าไปกลัวมันเพราะอีกหน่อยเราจะเก่งกาจแล้ว
อาจีตอนนี้ต้องกลัวมันนะ
ตอนนี้เราต้องกลัวมันก่อน เรามีอะไรเราต้องหนีไว้ก่อน <laughs> สู้อาจจะยังไม่ค่อยได้นะเฮ้ยแต่เรามีดาบโซโลนี่นะเรากลัวอะไรอ่ะลองฟันมันก่อนดิอุ้ยได้เงินด้วยอุ้ยได้เหรียญทองมาด้วยล่ะโอ้เจ้าพวกทหารเรือมันมีเงินนี่เองถ้างั้นเราก็รูทของมาซะเลยของในกล่องเราก็ไปใช้ได้นะเดี๋ยวเราค่ำไหนก็นอนนั่นก็แล้วกันพี่เคน
เอาเตียงด้วยเอาเตียงด้วย
การผจญภัยของเรานี่มันก็เสียวๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเราเดินเดินไปเจอบอสเนี่ยจะทำยังไงก็ไม่รู้เอ้ยนั่นไงเจอแล้วกัปตันเดี๋ยวเราคาบดาบโซโลไว้ด้วย
ระวังนะมันโหดนะตัวเนี้ย
เฮ้ยอะแต่เราชอบโซโลมากเลยนะเอ้ยแต่ว่าดาบของโซโลมันไม่แรงพอดิ
เอ้ยระวังนะอ้าวมันโหดนะกัปตันนะ
หนีเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนก็แล้วกันมันก็จะค่ำแล้วด้วยสิเฮ้ยทำไงดีอะเราฟันแบบนี้ก็แล้วกันนะเฮ้ยแน่จริงก็เข้ามาดีกัปตันเรือจะมาจับแล้วเหรอไม่มีทางหรอก <laughs> ดีเราได้ของจากกัปตันเรือมาแล้วนะไหนดูดิเจ้าทหารเรือมันดับหมวกมาให้ด้วยเหรออ๋อเราได้หมวกของทหารเรือมาเฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะมีหูกระต่ายแบบนี้ก็น่ารักดีเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ต้องขอนอนพักก่อนละ
หลับแปลบอ่าเช้าอันสดใส
เฮ้ยเช้าแล้ว เช้าแล้วพี่เคน
โอ้ยเช้ามาทหารเรือเต็มเลย
แล้วค่ะเราต้องการเหล็กเฮ้ยนี่ไงไอ้เจ้าตัวดาบเหล็กเราเจอโกเลมละเราจะเอาเหล็กจากโกเลมนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลงเหมืองทีหลังเนาะคือเราจำเป็นจะต้องมีพวกแร่นะคะไว้สำหรับคราฟกุญแจเนาะถ้าเรามีกุญแจเหล็กกุญแจทองกุญแจเพชรแล้วก็เราก็จะเปิดกล่องหีบสมบัติได้สบายๆเลยนะเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราเนี่ยก็คือโดสมบัติแล้วก็ไปสู้กับเจ้าพวกบอสใช่ไหมไปได้มาแล้วสมบัติได้นิดหน่อยก็ยังดีนะ
แล้วเราก็จะไปล่าสมบัติในแกนไลน์กัน
ใช่เราจะไปท่องแกนไลน์กันอืมเดี๋ยวนะก่อนจะไปท่องแกนไลน์เนี่ยพี่เคนจะต้องมีดาบของโซโลสักก่อนเนาะ
ว้าวขอบคุณนายลองคาบดีโอ้ยอร่อยเลย
อย่ากินด้ามเข้าไปนะ
อืม เอาล่ะ <laughs> ไม่เข้มๆเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องคาบโล่กันก่อนนะอย่างน้อยเนี่ยเรามีโล่ไว้ก่อนจะได้อุ่นใจไงมีกระแป๋งน้ำไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราจะลงเหมืองกันแล้วล่ะเพราะว่าเราต้องการไปหาแร่ไปทำชุดเกราะแล้วก็อาวุธกันในระหว่างที่เรายังไม่มีผลไม้ปีศาจไว้กินนะหวังว่าวันนี้เราจะโชคดีได้ผลไม้ปีศาจมากินสักลูกหนึ่งอะเนาะลูกหนึ่งก็ยังดีอะนะ
จะได้ไหมล่ะเนี่ยอยากมีพลังกับเขาจังเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาบอกว่าพลังปีศาจเนี่ยแต่ละลูกแต่ละชนิดเนี่ยพลังของมันน่ะดูเวอร์วังมากเลยนะถ้าดูในการ์ตูนใช่ไหม
อุ้ยเมืองนี้มีหวีดด้วยโชคดีเราไม่รอดตายแล้วไม่อดข้าวแล้ว
เฮ้ยแต่อย่างน้อยตอนนี้ต้องกินขนมปังไปก่อนนะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราทำขนมปังกินก่อนกันละกันนะรองท้องไปก่อนกันละกัน
อุ้ยทางนู้นมีบ้านใครด้วยอ่ะเห็นหลังคา
มีกระท่อมด้วยเหรอไปดูก็ดีนะตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปดูกันเดี๋ยวต้องโดของให้หมดก่อนนะเฮ้ยไม่มีอานด้วยพี่เคนได้อานมาอันนึงแล้ว
เดี๋ยวลองไปดูดี
เราเดินไปเดินมาในหมู่บ้านเราก็มาเจอกับกระท่อมหลังนึงเหมือนกับว่าจะเป็นกระท่อมร้างเลยนะเราก็เลยลองเข้าไปดูดูพอเข้าไปดูเราก็เจอกับกล่องสมบัติ
ว้าว
กล่องสมบัติที่เราตามหา
แล้วเปิดไงอ่ะ
เราก็เลยโดมาซะเลยแล้วก็รีบออกไปเพราะว่าเรากลัวว่าเจ้าของเขาจะกลับมา
เรายังไม่มีกุญแจเอากลับไปก่อนเนาะไปทั้งกล่องเลย
เราก็ต้องยกกล่องสมบัติไปก่อนแล้วรีบไปก่อนก่อนที่เจ้าของบ้านเขาจะกลับมาเราก็เลยรีบออกไปก่อนเนาะ
บ้านใครก็ไม่รู้ไปแล้วนะ
เราไม่ต้องรอให้เจ้าของบ้านเขากลับมาหรอกแล้วเราก็มาเจอกับคนในหมู่บ้านคนหนึ่งเขาคืออารูบิดา
เฮ้ยงานงอกแล้ว
แต่เป็นเวอร์ชั่นผอมเพราะว่าเขากินพลังผลไม้ปีศาจเข้าไปใช่เปล่า
โอ้ยระวังนะอ้อมเขาโหดมากเลยนะ
โอ้โหดูดิตะบองอันเบลเลอร์เลยโอ้นมใหญ่เนี่ยนมโตเนี่ยเราเนี่ย
อยู่ในน้ำแล้วตีไม่ถึงก็ดี
โอ้ ใช้ขวานหินสู้ยังได้นะเนี่ยแต่ต้องอยู่ในน้ำนะวิดูดิพี่เคนมันดอกกล่องสมบัติมาอีกแล้วไว้เราเลยเละแน่ๆเลยวันนี้เลยเละเลยเละ
โอ้ยโชคดีจุงเบยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เราก็มาเจอกับเจ้าโอ้ยสัตว์ยักษ์อีกแล้วมันคือฮิปโปโปเตมัสหิมะมันคือ snow hippo เอ้ยพี่เคนตัวใหญ่จุงเอามันมาทำเสื้อคลุมดีไหมพี่เคน
อุ้ยไม่กัดด้วยน้องใจดีน่ารัก
เอาเลยพี่เคนเดี๋ยวเขาเริ่มก่อนถ้าเราตีมันมันจะตีเราปะเฮ้ย
อะจี
มันไม่สู้คนทำไมไม่ตีเราอ่ะหรือว่าน้องใจดีอ่ะว้า level up แล้วมาแล้วพี่เคนตอนนี้เราก็เลเวลเริ่ม up แล้วนะเราจะต้องเอาไปล่าอาหารกันต่อแล้วก็ต้องลงเหมืองกันด้วยเนาะเราสังเกตว่าแถวนี้มันมีรูอะไรบางอย่างเหมือนจะเป็นถ้ำลงไปได้เราก็เลยลองเข้าไปสำรวจดูนะ
น่าสนใจนะลองไปดูดี
อย่างน้อยก็มีโคให้เราขุดนะนะพอเราได้โคเพียงพอเราก็ลงไปลึกข้างล่างอีก
อุ้ยอันนี้ลึกใช้ได้เลย
เพราะว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการเพชรกับเหล็กแล้วก็ทองนั่นไงเดินลงไปลึกข้างล่างเราก็เจอเหล็กซะละเราก็ขุดเหล็กซะเลยละกันแต่ว่าวันนี้เราไม่อยากได้ชุดเกราะเหล็กเลยอะเรามีความรู้สึกว่าชุดเหล็กมันยังบางอยู่อะถ้าไปสู้กับเจ้าพวกบอสเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้นะ
พี่เคนก็ว่างั้นแหละน่าจะตุ้ยเย่นะ
เฮ้ยพี่เคนอย่างน้อยมันต้องได้ทองดิทองกับเพชรอะจะได้ไปเปิดกล่องสมบัติได้ด้วยอะลงไปลึกๆหน่อยก็แล้วกันเนาะเฮ้ย creeper coal
เฮ้ยระวังนะโอ้โห
ไว้มี coal ใช้กันโลกหน้าแล้ว
กระจายเลยทีเดียว
ขุดไปก่อนละกันตอนนี้ก็ขอเวลาขุด coal กันก่อนนะ
อ่าชีวิตดีดีมีโค้ชใช้แล้วเยอะเกิน
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันต่อนะลงไปลงไปข้างล่างเหมือนกับว่าจะเจอ lapis เลยเนาะ
อุ้ยถ้าทางจะลึกเหมือนกันนะเนี่ย
เราต้องลงไปลึกๆดีถ้าไม่ลึกก็ไม่เจอพวกเพชรนะ
มันอันตรายนะ
เจอทองแล้ว
เย
เราขุดเอาทอ้งไปก่อนเพราะว่ายังไงยังไงทองต้องใช้ทำกุญแจทองอยู่แล้วอะเนาะ
ตอนนี้เราก็มีกุญแจเงินกับกุญแจทองแล้ว
ซึ่งมันก็ใช้แร่เยอะพอสมควรเลยนะในการทำกุญแจนะหมายว่าแต่ว่ากล่องสมบัติทำไมเขาต้องล็อกกุญแจไว้ด้วยเนี่ยไหนๆเก็บได้แล้วก็น่าจะเปิดได้เลยเนาะนี่ไงเราเจอเพชรแล้วเจอกี่เม็ดเราก็จะเก็บไปก่อนนะเออเดี๋ยวของมันเต็มตัวอีกแล้วอ่ะโอเค ตอกก่อนละกันไม่มีแค่เม็ดเดียวเองอะ
ปรากฏเปิดออกมาเกลือเค็มปิด
พี่เคนเดี๋ยวพี่เคนตอก redstone ไปด้วยนะ
ได้เลยฝั่งนี้นะ
เฮ้ยเจอ creeper แร่ creeper แร่เพชรให้มันระเบิดเลยนะบุ้ม
อ้าวเฮ้ยโอ้โหยังเยอะเลย
เฮ้ยเรามีเพชรใช้ไม่จำกัดแล้ว
นี่มันแหล่งขุมทรัพย์นี่นะ
ขุมทรัพย์ใต้ดินดีนี่เองเราก็อืมเดี๋ยวขอเวลาขุดเพชรต่ออีกหน่อยก็แล้วกันนะ
อย่างนี้เกลือก็เกลือเหอะมาเลยเปิดกล่องให้ไตวายก็ไม่กลัว
ก็หลังจากที่เราขุดเพชรจนหมดแล้วล่ะเราก็จะมาคราฟเป็นชุดเกราะเพชรแล้วละกันเพราะว่าตอนนี้ยิ่งเรามีชุดเกราะที่แข็งแกร่งเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันก็จะน้อยใช่ไหมโอเคตอนนี้เรามีชุดเกราะเพชรแล้วเรียบร้อย
ชีวิตดีดีเดี๋ยวเราได้เวลาไปแก้แค้นเจ้าหมูป่าเมื่อกี้แล้วเอามาทำผัดเผ็ดกันดีกว่าอุ้ยแค้น
ก็ตอนนี้เราเผาเหล็กกับทองแล้วเรียบร้อยนะเราจะมาทำกุญแจกันเลยดีกว่าเนาะนี่เลยกุญแจก็ต้องใช้ทองนะถึงสามแท่งด้วยกันเลยนะต่อหนึ่งดอกอะเนาะแล้วก็แท่งเหล็กเนี่ยต้องใช้ถึงสามแท่งต่อหนึ่งดอกเช่นเดียวกันเราก็จะคราฟออกมาเยอะๆเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะไปเจอพวกกล่องสมบัติประเภทไหนกันแน่นะเราก็คราฟไว้เผื่อๆก่อนก็แล้วกันมีแล้วต้องมีกุญแจเพชรด้วยกุญแจเพชรเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยคราฟไว้ก่อนเผื่อๆหลายๆชิ้นแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องมาคราฟกันบ่อยๆไงได้มาละกุญแจเพชรทีนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสมบัติกันเรามาดูกาชาของเราดิว่ากาชากล่องสมบัติของเราเนี่ยมันจะได้ของดีบ้างหรือเปล่านะ
ไม่เอาเกลือนะอ้อม
กล่องสักกระปีดนึงเนี่ยลองเปิดดิโอ้โหแอปเปิล
อ๋อแอปเปิล
<laughs> ผลหมากลากไม้มาทำหยังเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ย
ทำไมกาชาของเรามันเกลือจังเลยอ่ะโอ้เกลือมากเลยอ่ะโอ้มาแล้วก็เกยขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ของดีเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ผลไม้พลังปีศาจมันคือเจ้าผลไม้พลังปีศาจผลโทริโทริเป็นผลไม้โมเดลฟีนิกซ์ผลปีศาจสายพลังโซออนในตำนาน
ว้าวว้าวอ้าวเกลือ
เขาบอกว่าถ้ากินแล้วจะมีพลังเปลวเพลิงสีฟ้าด้วยนะ
เฮ้ยเอาอย่าเพิ่งกินแบ่งพี่เคนด้วยอ้าวเฮ้ย
ยำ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  อุ้ยพี่เกณฑ์เขาขอเหอะนี่มันพลังนกฟีนิกซ์เลยนะ
คนละครึ่งแน่
โอ้โหอร่อยจุงอ่ะ
โอ้โหกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
กินแล้วเหมือนกับว่าจะมีพลังโทริโทรินกฟีนิกซ์เลยนะ
ว้าวอย่างเท่อะ
ดูดิเขามี skill ขึ้นมาแล้วนะแต่ว่ามันมี mana มันจะต้องรอ cooldown นิดหนึ่งนี่ดูดิมีพลังเปลวเพลิงสีฟ้าด้วยนะ
โอ้โหอย่างเท่เลย
พลังปีศาจนี่สุดยอดจริงๆเลยว้าวหนึ่งโหเตะลอยฟ้าลูกเตะเปลวเพลิงสีฟ้า
อือหือลอยเลย
โอ้โหกดได้ตั้งสองปุ่มนะปุ่ม Z กับปุ่ม X แต่ว่าจะต้องรอเลเวลเจ็ด up ขึ้นไปก่อนนะมันถึงจะปลดล็อก skill ของเราได้อะเนาะตอนนี้เราก็จะต้อง up status ของเรากันก่อนนะเราจะ up ฟันแรงนะคะนี่ up ฟันแรงๆไปเลยให้มันได้เก้าไปเลยนะมันจะได้ฟันแรงขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย up เลือดทีหลังนะ
เน้นแรงนะเน้นแรงเน้นบ้าพลัง
เราจะต้องเน้นฟันแรงไม่งั้นเราไม่รอด <laughs> ถ้าจะอยู่ในนี้มันโหดแต่มันจะต้องแบบฟันแรงๆหน่อยนะแล้วก็เลือดเยอะ
ไหนลองลองเด้ มีใครให้เราลอง skill มา
ๆนั่นไงเจ้าทหารเรือสุดโหดของเรามาดิลูกเตะสีฟ้าไงล่ะ
โอ้โห ลอยเลย คางเหลืองเลยทีเดียว
ตกลงมาก็ตายแล้วยังไม่ทันสู้เลยเลือดมันน้อยอุ้ยมัน drop ปืนเราได้ปืนของทหารเรือมาด้วยล่ะหยุดนะนี่คือการปล้นส่งของมาให้หมด
เออยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้แล้วครับ
<laughs> อย่าเล่นของมีคมกันดีอุ้ยชอบเล่นดาบเล่นปืนกันนะเนี่ยพวกเนี้ย
โอ้โห กระจายเลยแรงนี่เหมือนกันนะเนี่ย
อู้อ้าวไปเลยเหรอ
ตายกลางอากาศเลยทีเดียว
ไม่กลับมาแล้วเหรอเหลือแต่ของไว้ให้ดูต่างหน้า
เฮ้ย นี่ไงเหลือปืนอีกอันด้วยขอบคุณนะมีใช้คนละอันละ
<laughs> ก็ดีนะมีปืนน่ะมันช่วยทุนได้เยอะนิดนึงก็ยังดีนะเราเดินมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งและนั่นก็คือราชาวาโปลูโอ้โหอยู่กันตั้งหลายตัวนะเอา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 ใครดีเอาราชาวาโปลูก็แล้วกันเนาะ
ระวังนะมันโหดนะตัวเนี้ย
นั่นน่ะโหดหรือไม่โหดไม่รู้มันก็คือม็อบตัวหนึ่งไม่ใช่หรอโอ้โห
มาแล้วพี่เคนมาช่วยแล้วโอ้โหลอยเลย
โอ้ยมันไม่ตายเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วอุ๊กว่าจะตายฟันอยู่หลายทีมกันนะเนี่ยเฮ้ยมัน drop ชุดเกราะเฮ้ยดูชุดเกราะมันดิโอ้ยชุดเกราะมันเหมือนจะเป็นขนของฮิปโปโปหิมะเลยนะ
โอ้ยระวังนะข้างๆมีไข่ด้วยแก้ผ้าด้วย
มันคือมิงแบร์ปะเฮ้ยเจ้ามิงแบร์โอ้โหท่าทางมันจะวิ่งเร็วน่าด้วยนะดูขวานในมือมันดิมันจะไปเฉาะหัวใครอะ
คนอะไรไม่ใส่เสื้อ
โอ้วิ่งไวมากเลย
เห็นพุงเลยอ่ะ
โอ้มันยิงโอ้โหมันจะยิงกระสุนระเบิดใส่แล้วนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับไม่ยิงแล้วครับไม่ยิงแล้วครับ
ระวังระวังระวังให้มันมาตีเขาโอ้ยมันตายแล้วเหรอทำไมมันตายเร็วจัง
ดีเลย
เอาเขาก็นึกว่ามันจะตายช้ากว่านี้นะ
งั้นพี่คิดจะตุยกันนะ
<laughs> แต่มันวิ่งไวน่าดูเลยนะเจ้าพวกเนี้ย ดูดิมันมีผ้าคลุมวาโปมาด้วยแหละเฮ้ยลองใส่ดูดิถึงแม้ว่ามันจะยังบางกว่า diamond นะนะแต่ว่ามันใส่แล้วมันน่ารักมากเลยอะดูดิ
โอ้ยมีเขี้ยวด้วยน่ารักเชียว
โอ้ยฮิปโปโปเตมัสน่ารักจุงเบยเอ้ยนั่นมันเจ้ามิงไทเกอร์นี่นะเจ้ามิงไทเกอร์ไหนอยู่บนภูเขาหรือเปล่าโอ้โหหัวเป็นเสือเลยอะดูดิ
เฮ้ยตัวนี้โหดกว่าตัวเมื่อกี้ดูดิไม่ยอมตายอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยวิ่งเลยนะ
อ้าวไปซะแล้ว
มีความรู้สึกเหมือนมันแหลกๆหรือเปล่าอ่ะไหนดูดิโอ้ในดรอปหมวกโจรสลัดมาให้เราเหรอ
ฮะไหนขอขอขอ
ไประวังระวังระวังทหารเรือข้างหลังนี่นี่พี่เคนหมวกหมวก
ว้าวพี่เคนจะกลายเป็นโจรสลัดแล้ว
ไหนลองใส่ดิ
กระชิงกระชิงนี่หล่อเปล่ามีขนนกด้วย
<laughs> เหมือนจะกันได้นะพี่เคนระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ
เหมือนจะบางลงนะ
<laughs> บางลงอยู่แล้วแต่ว่าโมเดลมันสวยนะ
เฮ้ยนี่มันป้อมโจรสลัดนี่นะมาปล้นเขากันดีกว่า
เรามา loot ของที่ป้อมโจรสลัดกันดีกว่าเนาะนี่ไงกล่องสมบัติเปิดกล่องแล้วกันเออถุงเงินเดี๋ยวเว้ย
เจ๊งอ่ะอ้ามขาดทุนเล่า
นึกว่าจะได้พลังผลไม้ปีศาจอะไรซะอีกอ่ะเฮ้ยไอ้เจ้าทหารเรือโอ้ไปซะฟิวเอาไม่ตายโอ้ยกระแทกไม่แรงเหรอไม่เป็นไรนายลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโดกล่องสมบัติกันต่อเนาะฟริงโอ้โห แร่แร่นี่เราก็ค่อนข้างจะมีเยอะแล้วนะเพราะว่าเรา drop จาก creeper แร่ใช่ไหม
แต่มันคุ้มไหมเนี่ยเอาสามไปแลกหนึ่งเนี่ย
อาน่า แบบเผื่อโชคดีไงแต่พวกนี้มันกล่องแบบกล่องกะโหลโททั้งนั้นเลยอ่ะดูดิโอ้กล่องเกลือๆมันก็เลยไม่ค่อยจะได้ของดีละมั้งไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ของกินนะอุ้ยชชฉลามพี่เคนเห็นฉลามมาเปล่าอ่ะ
เฮ้ยระวังนะมันจะมากินเราเปล่า
ไอ้เจ้าโจรสลัดเฮ้ยมาขวางทางอยู่ได้อุ้ยมัน drop ดาบด้วยเหรอ
ฮะดาบอะไรดาบโจรสลัดเหรอ
ดาบ saber ว้าไหนลองดูดิอ๋อบวกหกด้วย
ว้าวเท่จุงเบย
เราไปกินเนื้อฉลามกันดีมากโอ้โหทำไมฉลามตัวมันใหญ่จุงอ่ะ
โอ้โหไซส์นั้นมันจะกินเราเปล่าอ้อม
โอ้โหมันคือฉลามเสือหรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังมันคือ
ระวังนะ
sky shark
เนี่ยช่วยกันยิงช่วยกันยิง
sky shark ทำไมหน้าตามดูแบบเหมือนแบบสัตว์ประหลาดไงก็ไม่รู้อ่ะลองยิงดิ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
อย่างน้อยตัวมันก็ไม่ทนกับกระสุนหรอกมั้งอ้าวมันตายแล้ว
เย้หลับสบาย
มัน drop เนื้อฉลามมาด้วยแหละอุ๊ยเราจะได้กินเนื้อ sky shark แล้วไหนดูดิหน้าตาเป็นไงอ๋อเป็นเนื้อฉลามแบบนี้นี่เองนึกว่าหูฉลามอ๋อถ้าหูฉลามก็ของแพงไงนะเฮ้ยโดนน้ำไม่ได้คือ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> โดนน้ำไม่ได้โดนน้ำมันจะตายเดี๋ยวเรามาอัพเลือดกันดีกว่าเนาะเราจะได้อยู่นานๆเลยนะโอเคตอนนี้เลือดของเราก็สามหลอดครึ่งกว่าๆแล้วนะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทของบิ๊กมัมปราสาทขนมเค้ก
หวังว่าจะไม่เจอบิ๊กมัมนะผมปราสาทขนมเค้กเขาจะมีเค้กให้เรากินมา
แต่ถ้าเจอบิ๊กมัมเนี่ยเราจะตุ้ยเย่เลยนะกลายเป็นขนมเค้กเขากินนะ
<laughs> เขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปราสาทก็ได้นะเขาอาจจะไปท่องเที่ยวบ้างก็ได้นะ
เฮ้ยดูดีๆเห็นเปล่าลายหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แบบว่าพักบ้างอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวเราไปข้างบนยอดมาเลยดีกว่าเนาะ
โอ้ยเค้กก้อนนี้มันสูงเสียดฟ้าเหลือเกินน่ากินจุง
ต้องค่อยๆต่อบล็อกขึ้นไปนะแต่ว่าไม่เป็นไรข้างล่างมันเป็นน้ำอ่ะตกลงไปมันก็ไม่เป็นอะไรเนาะ
แต่อ้อมเป็นนะ
เออใช่แต่ว่าเขาแพ้น้ำอะนะต้องระวังมากๆเลยเพราะว่าไม่อยากจะโดนน้ำบ่อยนะอุ้ยดูดิข้างบนมันขุมมหาสมบัตินี่นะ
ฮะมีอะไรมั่งอ่ะ
โอ้สุดยอดมือไม้สั่นจะได้สมบัติซะแล้วหวังว่าโชคดีจะได้ผลไม้พลังปีศาจไปฝากพี่เคนสักลูกนะเฮ้ยชะฮึบบัว
เป็นไงมั่งได้เปล่า
ฟื้บบัววัวลำซ้ำลำซ้ำได้แต่แร่
ได้อะไรมั่งอ่ะ อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวดิมันยังไม่เจอกล่องแร่ๆเลย
โอ้แย่แล้วพี่เคน
ค่อยๆไล่ไปตามลำดับดิ
สงสัยได้กินมือตัวเองแล้ววันเนี้ย
อย่างน้อยก็มีบล็อกทองให้เราเก็บเหลือเฟือเนาะต้องโชคดีสักกล่องดิปุ้งโอ้ยมีแต่แรกแล้วอุ้ยได้รูทมาด้วยแหละมันน่าจะไว้รี status นะนะเออเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบรี status เลย
ไม่เอาอ่ะยังไม่กินน่ะ
อุ้ยมีดาบด้วย
โอ้ดาบก็ไม่เอาอ่ะดาบมีแล้วอ่ะ
<laughs>
เจ้าผลไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะมีดาบ saber เข้ามาอีกแล้วเนาะแล้วก็เจ้าเม็ดสีม่วงเนี่ยรู้สึกมันจะเอาไว้รี status เนาะ
<laughs> ไม่เอาอันนี้ก็ไม่กินน่ะ
อันน่ามันยังเหลืออีกหลายกล่องให้เราเปิดนะ
กินไปทำไมเอาไปเก้าพอยเอง
เฮ้ยได้ปืนด้วย
ปืนก็ไม่เอา
กล่องสุดท้ายแล้วกล่อง diamond กับกล่องทอง
โอ้แย่แล้วเหลืออันเดียวแล้วเหรอ
เออใช่ใช่มันเหลือกล่องเพชรนี่แหละฟึบอุ้ยได้ได้
เฮ้ยจริงดิ
ได้ผลไม้พลังปีศาจมา
โอ้ยว้าวว้าว
อ๋อมันอยู่ตามกล่องเหรอเอ้ยรู้สึกมันจะชื่อเจ้าผลไม้พลังปีศาจว่าผลคางเงะคางเงะนะเป็นผลไม้ปีศาจแห่งการควบคุมเงา
เฮ้ยอันนี้ละเจ๋ง
ไอ้ทางงานพี่เคนจะต้องลองกินนะอุ้ยมีรองเท้ามาให้ด้วย
แย่ไปไปกินเองนะอ้าม
เออไม่เอาดีพี่พี่เคนกินดีแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลานอกเขาจะขุดพวกแร่ทองกลับไปด้วยนะไหนๆก็เจอแร่ทองแล้วว่าจะลงจริงๆเหรอไม่ค่อยถูกกับน้ำเลยนะน่ะ
เป็นกระต่ายก็กระโดดลงมาดิ
โอ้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 
ไม่ก็เป็นฟินิกซ์ก็บินลงมาก็ได้นะแต่จะหัวแตกก็ได้นะ
ทำไม น้ำมันเจ็บแบบเนี้ย
<laughs>
อู้ โอ้ยน้ำทำให้เลือดลด <laughs> นี่ไงผลไม้ปีศาจผลคังเงะคังเงะลองกินดูสิรสชาติเป็นยังไงบอกด้วยนะ
ว้าวขอบคุณนะโอ้โหกินรู้สึกมีพลังโอ้โหยิงแรง
ไปลองกับเจ้าอารูบิด้าดีกว่าเวอร์ชันอ้วนนะ
เฮ้ย ร่างแรกเหรอ
ร่างแรกยังไม่ได้กินผลไม้ปีศาจเข้าไปไง
เฮ้ยนี่แน่ปล่อยเลยพลังเงานี่แน่เป็นไงเจอควบคุมเงาเป็นไงล่ะ
ไม่ตายอ่ะ ไม่ ลูกเตะนกฟีนิกซ์ของเขาเป็นไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเออก็ต้องสู้ประจันบานกันแหละแต่เกือบตายกันไป
อุ้ยได้กล่องด้วย
อย่างนั้นมันก็ตีเขาไม่เข้าหรอกนะโอเคได้กล่องแล้วก็ได้ไม้ตะบองของมันมาด้วยเนาะ
กล่องเกลือสินะ
ไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวขอไปพักกินข้าวก่อนนะก็โอเคค่ะถ้าชอบอยากให้ทำต่อแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย